อันนี้เขาเรียกว่าดอก Carciofi มันจะมีในช่วงหน้าหนาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทำความสะอาดเขายังไงและทำเมนูอะไรค่ะ โอเคค่ะ อันดับแรกเราก็ เอาน้ำ ธรรมดา อุณหภูมิห้องธรรมดา ใส่ลงไป อันดับที่สองก็คือ เกลือ เกลือแบบไหนก็ได้ เกลือเม็ดก็ได้ เกลือที่ละเอียดก็ได้ ใส่ลงไป ที่ขาดไม่ได้ก็คือจะต้องเป็นน้ำส้ม สายชูหรือน้ำมะนาวก็ได้ ก็ใส่ลงไป นะคะ ก็เอาไว้อย่างนี้นะคะ ขั้นตอนทำความสะอาด ดอก Carciofi นะคะ ก็ ใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ เราก็ยกไอ้ กระถางน้ำอันนี้ออกค่ะ แกะพวกนี้ออก นะคะ ไม่ทิ้งอันนี้นะคะ เพราะว่าถึงจะแข็งเรากินได้นะคะ เราไม่ทิ้ง โอเค เราเอาในส่วนที่เราจำเป็นต้องเอานะคะ ไม่รู้ว่าเห็นกันชัดหรือเปล่า เห็นกันชัดหรือเปล่า โอเค เราก็แกะนะคะ หักลงอย่างนี้นะคะ มันก็จะเห็นที่ว่าตรงไหนมันอ่อน เขาก็จะอยู่นะคะ จริงๆแล้วดอก Carciofi สามารถทำได้หลากหลายเมนูนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอากรรไกรนะคะ เราจะต้องใส่ถุงมือเพราะว่าเขาไม่ยางนะคะ ถ้าเราหักแล้วรู้สึกว่ามันมันจะเริ่มเริ่มหมดละ เราก็พยายามที่จะต้องหักอย่างนี้แล้วเนาะ การหักดอก Carciofi ต้องมีเทคนิคนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเอาเขาทิ้งหมดเลยล่ะ โอเค เราก็มาหั่นอย่างนี้นะคะ ส่วนอันนี้ใช่ไหม ส่วนอันนี้มันจะเป็นก้านอย่างนี้ เรา เราก็แกะอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าหลายๆคนแม้แต่คนอิตาลีเองก็ ก็ทำไม่ค่อยเป็นนะคะ แกะอย่างนี้ก็ยังได้เลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีแกนด้านในเห็นไหมคะ แกนด้านในเนี่ยเรากินได้หมดเลย สามารถทำได้สารพัดเมนูค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ คราวนี้เราก็แงะเขาออกอย่างนี้นะคะ แงะเขาออกใครไม่ชอบด้านในก็ ตัดไอ้แหลมๆนี้ออกนะคะ นะคะ เราก็ ไปใส่ในน้ำค่ะ ที่เรา เอ่อ ใส่น้ำเกลือ ใส่น้ำ ใส่นำ้ส้มสายชูไว้ ใครมีมะนาวก็ใส่มะนาว แต่ที่บ้านเนี่ยถนัดการใช้นำ้ส้มสายชูมากกว่า เพราะนำ้ส้มสายชูเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ย เอ่อ รู้สึกว่าเกลี้ยงขึ้น นะคะ โอเคค่ะ มาดูกันค่ะ ดอก Carciofi จะหากินได้ในช่วงหน้าหนาวเท่านั้นนะคะ เขาจะไม่ชอบหน้าร้อน หน้าร้อนเขาจะตายนะคะ เขาจะไม่ขึ้นให้ สามารถทำได้หลากหลายสารพัดเมนู แต่ต้องเป็นคนที่ทำเป็นเท่านั้นนะคะ คนทำไม่เป็นก็จะแข็งกินไม่ได้ จะนึ่งจะอบจะแกงจะทอดคือได้หมดเลยค่ะ จะทำกับหมูกับไก่ก็ได้หมดเลย เพราะ เพราะทุกอย่างนะมันขึ้นอยู่ที่ไอเดียนะคะ แต่ต้องเป็นคนที่ทำเป็น มีฝรั่งหลายๆคนบอกว่ามันแข็ง ก็คุณทำไม่เป็นมันก็แข็งอะค่ะ เมืองไทยไม่น่าจะมีอะค่ะ ดอกกระชอกกระชอกเขียวไม่น่าจะมี เพราะว่ามันขึ้นเฉพาะเมืองหนาวเท่านั้น ผมไม่ชอบไอ้แหลมๆด้านในมันอะ มันมันมันแหลมมันแทงมันเจ็บ ตัดก็บางคนเขาก็ไม่ชอบเกสรมัน แต่ว่าฝันชอบเกสร เกสรนางจะอยู่ด้านในอะค่ะ ด้านใน มันก็แล้วแต่สายพันธุ์ก็บอกอยู่ว่าบางสายพันธุ์เนี่ยคือเกสรเขาจะใหญ่มาก เกสรแหลมๆอะ บางสายพันธุ์ก็ คือเกสรอร่อย มันแล้วแต่สายพันธุ์ ฝันชอบสายพันธุ์ที่ดอกมันใหญ่ๆตูมๆอย่างเงี้ยค่ะ คล้ายๆคล้ายๆดอกบัวค่ะ คล้ายกับดอกบัว สายพันธุ์นั้นจะอร่อย แต่ว่าราคาจะแพงกว่าเยอะเลย แต่ว่าปีนี้ไม่เห็นมีมาเลย เพราะว่ามันเข้าช่วง อ่า อ่า มีโควิดด้วยอะไรด้วย มันก็ ของมันก็ เขาก็สั่งมาขายยากไง จะทำดูให้จบคลิปเลยนะคะ เพราะว่า อยากให้คนที่ทำไม่เป็นเนี่ยได้ไปทำกัน เพราะว่าขวัญเคยทำลงใน เฟซบุ๊ก ไปแล้วเมื่อ เอ่อ ประมาณปีที่แล้ว แล้วก็เกือบทุกๆปีที่มีกระชอกเขียวปากก็จะทำลงให้ดู แต่ส่วนมากลงใน ลงใน เอ่อ เฟซบุ๊ก ไม่ค่อยได้ลงใน YouTube คราวนี้ก็มีเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศ น้องๆที่อยู่ต่างประเทศเขาก็เออเอาไปทำกัน ก็บอกว่าโอเคมันได้ผลอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ ต้องมีเทคนิคเป็นของตัวเองในการปรุงอาหารนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยจะบอก เอ้ย ทำไมหนูทำแล้วมันยังแข็งอยู่ บางครั้งในการตุ๋นอะไรก็แล้วแต่ มัน คือยังไงอะ ต้องใช้เทคนิคเราอะ เราต้องดูอะ เราต้องเช็คอะ เราต้องเช็คว่ากินได้แล้วยัง มันเปื่อยแล้วยัง มันนิ่มแล้วยัง ใส่อะไรลงไปมันถึงไม่ฝาดอะไรเงี้ย บางคนทำว่า เฮ้ย ทำไมของหนูฝาด แล้วหนูได้ล้างกับไอ้น้ำมะนาว น้ำ น้ำส้มสายชูแล้วเปล่า หรือเปล่าล่ะ ถ้าหนูได้ล้างน้ำส้มสายชูล้างหลายๆน้ำ มันก็ไม่ ไม่ค่อยจะมีปัญหา เรื่อง เรื่อง ฝาดอะไรเงี้ย รสชาติมันฝาดอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราล้างไม่ดี ทำความสะอาดไม่ดี มันก็จะฝาด ไม่ ไม่อร่อย แต่ถ้าเป็นก้านใหญ่ๆอ่ะ จับแล้วลอกอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยมันจะ จะเร็วกว่า ถ้าเป็นก้านใหญ่ๆเราก็จะได้อย่างนี้ แล้วมันจะเร็วด้วย เปลือกสองกิโล <laughs> กับกระชอกเขือกี่ดอกอะ ห้าดอก เปลือกสองกิโล กระชอกเขียวห้าดอก เยอะไหม เปลือกมันเยอะใช่ไหม โอเคค่ะ อุ๊บ เราก็ถูให้เขานิดนึงนะ ล้างหลายๆน้ำนะคะ เราก็เตรียมน้ำที่สองไว้ใส่กะละมังอีกกะละมังหนึ่งค่ะ อย่าลืมใส่เกลือ ทุกครั้งนะคะกับน้ำส้มสายชู อย่าพยายามให้โดนเสื้อผ้าเลยนะคะ ยางเขาเนี่ยจะซักไม่ออกนะคะ เห็นไหมคะว่าน้ำเขาเนี่ยจะเป็นสีออกคล้ายๆว่า ข้นเข้มขึ้นอะไรประมาณนี้ คือยางเขาทั้งนั้นเลยค่ะ น้ำสุดท้ายให้เปลี่ยนเป็นน้ำธรรมดาให้ใส่แค่เกลือนะคะ อันนี้เราก็แช่ไว้อีกแป๊บหนึ่งนะคะ แช่ไว้ เพราะว่าเราจะต้องมาเตรียมการตุ๋น ว่ามีอะไรมั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรมั่งที่เราจะตุ๋นนะคะ อ่ะ เรามาใส่กระเทียมค่ะ ใส่กระเทียม อ่า หั่น หั่นกระชอบเฟียวนะคะ ก็คือหั่น หั่นแบบนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ หั่นแบบนี้ใส่ลงไป เขาจะได้สุกไวนะคะ หั่นอย่างนี้นะคะ ใครจะต้มแบบทั้งลูกก็ได้นะคะ ก็เขาก็จะสุกให้เราช้าหน่อยนึง อ๋อ อย่าลืมใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือเม็ดก็ได้ ใส่เกลือ อ่า ละเอียดก็ได้ ก็ใส่พอประมาณนะคะ ใส่พอประมาณ ใส่น้ำมันมะกอกค่ะ ใส่ใบผักชีค่ะ ผักชีอิตาลีนะคะ เขาเรียกว่าเปเซ่เหมอนะคะ ก็ก็ต้องใส่นะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ เพื่ออรรถรส โอเค ก็ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นชีสขูดค่ะ ชีสก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็ก็ใส่ลงไป ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาใส่อีกครั้งหนึ่งตอนที่เสร็จแล้ว เราไปตุ๋นกันเลยค่ะ เราก็ตุ๋นเขาไว้จนกว่าเขาจะนิ่มนะคะ จนนิ่มจนเปื่อยเลยนะคะ เราก็มาปิดฝาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ